แมกนีเซียมมีหลายประเภทมาก เรามาดูกันทีละตัวแมกนีเซียม L-threonate คือตัวที่ผมเคยแนะนำไปตลอดและยังแนะนำอยู่เพราะมันช่วยเรื่องสมองครับทุกคนสมองคืออวัยวะที่สำหรับผมผมเน้นอยู่แล้วก็ผมเรียนจิตวิทยาเรียนเรื่องสมองเพราะฉะนั้นผมเลยกินแมกนีเซียม L-threonate และก็ต้องมีคำว่า Magtein อยู่เพราะมันสามารถผ่าน blood brain barrier ที่คอยบล็อกพวกแบคทีเรียอะไรเชื้อโรคต่างๆ มันผ่านเข้าไปได้เพราะเขาคิดค้นมาไม่ใช่ยี่ห้อนะ Magtein เป็นตราประทับว่ามันผ่านเข้าสมองของเราได้ เพราะว่ามัน support brain health ของเรา แต่มันต้องเป็น L-threonate ถึงจะมี Magtein ตราประทับ แล้วไม่ได้มีทุกยี่ห้อ อย่างเนี้ยถ้าเราอยากให้ท้องหายผูกแล้วก็กระเพาะเดินดีแมกนีเซียมซิเตรตจะดีที่สุดออกไซด์อย่าไปเอาเลยฮะออกไซด์ไม่ดี มันจะมีออร์แกนิกกับ inorganic คือแมกนีเซียมที่เกิดจากสิ่งที่มันเป็นออร์แกนิกกับสิ่งที่มันเหมือนไม่ค่อยจะเป็นธรรมชาติถ้าท้องผูกแมกนีเซียมซิเตรตรับรองว่าช่วยคุณได้แมกนีเซียมไกลซิเนตนี่เจ๋งสุดๆ แล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้เพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่ามันช่วยเรื่องของการนอนหลับ แล้วก็ยังช่วยให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรงเติบโต เพราะว่าเกิดการผ่อนคลายหลังจากที่เราออกกำลังมาแล้วด้วยแมกนีเซียมคลอไรด์นี่คือพวกไมเกรนกับอาการประจำเดือนต่างๆ ที่เราก็รู้ๆกันอยู่ว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าแล้วก็แมกนีเซียมซัลเฟตนี่ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อนะครับแต่ผมว่าแมกนีเซียมไกลซิเนตจะได้ประโยชน์มากกว่าแมกนีเซียมซัลเฟตถ้าถามผมนะ เพราะว่าไกลซิเนตนี่มันช่วยเรื่องนอนด้วย แล้วถ้าเรานอนดีกล้ามเนื้อเราก็จะเติบโตดีซิเตรตพูดไปแล้วนะออกไซด์ไม่แนะนำนะครับคลอไรด์นะครับแมกนีเซียมคลอไรด์นี่เอาไว้ทาตามผิว ถ้าเราจะใช้แบบว่าปวดกล้ามเนื้อก็ทาได้แลคเตตนี่ตามชื่อเลยฮะแลคเตตแปลว่าช่วยให้ท้องหายผูกแล้วก็ช่วยย่อยให้ท้องเดินแมกนีเซียมมาเลตนี่เหนื่อยหน่าย <laughs> ซี เอฟ เอส เนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่า chronic fatigue syndrome แล้วก็ fibromyalgia คือแบบปวดกล้ามเนื้อผิดปกติก็จะใช้มาเลตแมกนีเซียมทอเรตนี่ดี อันนี้ช่วยเรื่อง blood pressure คือความดันเลือดแล้วก็ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อด้วยนะครับ L-threonate พูดไปแล้วนะครับสมองซัลเฟตนี่เรื่องกล้ามเนื้อที่เป็นแบบ DOMS หรือว่า delayed onset muscle soreness ก็คือปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังนะครับแต่ไกลซิเนตเนี่ยช่วยหลับด้วยแล้วก็กล้ามเนื้อด้วยนะครับ the dose make the poison มันแปลว่าความเป็นพิษอยู่ที่ปริมาณ ปริมาณคือสิ่งที่ทำให้มันเป็นพิษครับ หมายความว่ายังไงครับ น้ำกินเยอะไปก็ตายครับ ดื่มดื่มน้ำไปเรื่อยๆ ดื่ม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 ตาย ตายได้ไงกินดื่มน้ำอ้าว the poison is the dose ครับ ไม่มีอะไรที่มากเกินไปแล้วดี ทุกอย่างมันต้องสมดุลพอดีนะครับ